สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ออนจะมานำเสนอเมนูซาลาเปาใส้เผือกค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะทำซาลาเปาไว้ไหว้เจ้าหรือจะทำไว้ทาน ก็ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้นำเสนอซาลาเปาใส้เผือกค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมแรกนะคะ เราจะผสมยีสต์กับแป้งไว้ก่อนค่ะ อีกนี่ก็คือส่วนผสมของแป้งซาลาเปาเรานะคะ รายละเอียดและสัดส่วนจะลงไว้ในคำอธิบายใต้คลิปค่ะ และนี่ก็คือส่วนของไส้นะคะ เป็นไส้เผือกกวนนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ก็มีแป้งทำขนมซาลาเปานะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป ใส่น้ำตาลลงไป คนกับแป้งให้เข้ากันดี ใส่น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นจะทำให้ยีสต์ทำปฏิกิริยากับแป้งนะคะ เราก็คนๆให้เข้ากันดี แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ พอ 30 นาทีได้ผ่านไปแล้ว เราก็จะมาทำในส่วนของแป้งซาลาเปากันนะคะ ก็ผสมน้ำลงไปในแป้งนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันพืชนะคะ ค่อยๆตะล่อมให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะนวดด้วยมือนะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมของแป้งที่เราผสมยีสต์ไว้เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นำไปผสมกับแป้งในส่วนที่2เลยค่ะ ก็นวดสักประมาณ 5 นาทีนะคะ จนแป้งเนียนดีไม่ติดมือไม่ติดภาชนะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ ปิดแรปและพักแป้งไว้เป็นเวลา 50 นาทีค่ะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะหลังจาก 50 นาทีผ่านไปแล้ว เราก็จะนำแป้งที่ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราจะมานวดไล่ลมออกนะคะ ต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ นวดไล่ลมตบลมออกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ แบ่งแป้งค่ะ ต่อไปเราจะแบ่งแป้งนะคะ เป็น 6 ส่วนเท่าๆกันนะคะ สูตรนี้เป็น สูตรเล็กนะคะ ทำได้ 6 ลูกนะคะ ถ้าใครอยาก ทำมากขึ้นก็เพิ่มปริมาณแป้งและสัดส่วนอื่นตามได้นะคะ ก็พอ นวด เนียนดีแล้วนะคะ เราจะมาแบ่งแป้งเป็น 6 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครมีตราชั่งก็สามารถ ชั่งได้นะคะ เพื่อความเที่ยงตรงเนาะ ออนก็จะใช้วิธีกะเอานะคะ เป็น 6 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ต่อมาเราก็จะมาปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ พอปั้นเป็นกลมๆเสร็จไว้แล้ว เราก็จะนำไป ปั้นกับ ไส้เผือกกวนของเรานะคะ สูตรของไส้เผือกกวนก็จะเป็นสูตรเดียวกันกับที่ออนทำเมื่อคลิปเมื่อคราวที่แล้วการ ทำข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ไส้เผือก ก็จะใช้เผือกกวนอันนั้นนะคะ มาทำซาลาเปาต่อเลยค่ะ นี่ก็คือเผือกกวนที่เหลือจากการทำข้าวเหนียวปิ้งคราวที่แล้วนะคะ ก็จะมาแบ่งเผือกกวนเป็น6ส่วนเท่าๆกันค่ะ เผือกกวนก็จะมีความหอมหวานดีนะคะ เวลา ทานกับซาลาเปานะคะ ก็จะอร่อยนะคะ นี่ค่ะก็มาถึงขั้นตอน การห่อนะคะ เราก็แผ่แป้งออกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไส้มาวางตรงกลาง แล้วก็ ห่อไปค่ะ ปิดไส้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำ คัพเค้กเปเปอร์นะคะ เอามาวางแล้วเราก็จะนำด้านที่เรา ห่อเมื่อกี้ลงไว้ด้านล่างนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ มาดูอีกรอบนะคะ ก็ห่อไปจนหมดแป้งหมดไส้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการนึ่งค่ะ วิธีห่อก็ไม่ยากนะคะ ทำตามค่อยๆทำตาม ทำได้ง่ายๆแน่นอนทุกคนค่ะ นำกระดาษมาวางแบบนี้แล้วก็คว่ำลงนะคะ ก็จะได้ซาลาเปาที่สวยงามพร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำในกระทะให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเราก็วางที่นึ่งลงแล้วก็นำซาลาเปาไปนึ่งค่ะ นึ่งในน้ำเดือดนี้เป็นเวลา 8-10 นาทีก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าไส้เผือกกวนเราก็กวนไว้แล้วเนาะ ก็จะนึ่งแค่ในส่วนของแป้งเนาะ 8-10 นาทีผ่านไปนะคะ ก็จะได้ซาลาเปาใส้เผือกหอมๆ อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาซาลาเปาใส้เผือกของเรา ก็ตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ ทานซาลาเปาให้อร่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ